แม่เตรียมชุดขาวมงกุฎส่งแตงโมไปเป็นนางฟ้า เบิร์ดหน้าเศร้าร่วมรับศพ แม่แตงโมเตรียมชุดราตรีสีขาวมงกุฎเปลี่ยนให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย ด้านเบิร์ดแฟนหนุ่มสวมชุดขาวรอรับร่างแฟนสาวทำพิธีเผาร่าง ซึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางภนิดาศิระยุทธโยธิน แม่ของแตงโม เดินทางมารับศพของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์โดยแม่ได้เตรียมชุดราตรีสีขาวจำนวนสองชุด พร้อมกับมงกุฎสวมศีรษะมาสวมใส่ให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมเปิดเผยสั้นๆว่า แตงโมเขาเป็นนางฟ้า เตรียมชุดไว้เพื่อส่งให้น้องไปเป็นนางฟ้า จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเบิร์ดแฟนของแตงโมเดินทางมาด้วยรถแท็กซี่ เพื่อรับร่างแตงโมนิดาเช่นเดียวกัน โดยรีบเดินเข้าไปที่ห้องนิติเวชอย่างรวดเร็ว โดยหลังจากญาติได้ทำการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและทำพิธีแล้ว จะเคลื่อนร่างไปทำพิธีฌาปนกิจที่คริสตจักรเมโทดิสต์รังสิตคลองสี่จังหวัดปทุมธานี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ